ลัคนาราศีธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งอุปสรรคปัญหา กุมกับดาวมฤตยู ดาวการงานทับตัว ก่อนย้ายเข้าภพการเงิน ดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง ประกบดาวการงาน ดาวการเงิน อยู่ในภพแห่งการติดต่อสื่อสารและการเดินทาง กุมกับดาวแห่งอุปสรรคปัญหา และดาวแห่งความสำเร็จ ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในภพโชคลาภ งานมีปัญหาทุกจุด แต่ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ เพื่อนร่วมงานก็ดี แต่ลูกน้องไว้ใจไม่ได้ งานเงินพุ่งเข้าหา แต่เหนื่อยมาก และรายจ่ายเยอะ หมุนเงินมือเป็นระวิง รถราที่อยู่อาศัยมีเกณฑ์ต้องซ่อม วันวันวุ่นวาย มีเรื่องให้ต้องจัดการเยอะ แต่ก็มีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน ประจำเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิงจากลัคนาราศีเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิป จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะแต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดค่าครูได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่ถามมาว่าดูจากลัคนาหรือราศีดี คือถ้าคุณทราบทั้งสองอย่างก็แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันนะคะ แต่ถ้าดูแล้วคำทำนายมันย้อนแย้งกันเนี่ย ยังไงก็คงต้องรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันละค่ะ เพื่อที่จะดูให้ละเอียดกันไปเลยว่าดวงของคุณเนี่ยมันจะไปตรงกับแบบไหนมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทราบลัคนาทราบแต่ราศี เนื่องจากคุณไม่มีเวลาเกิดดูคลิปดวงประจำราศีไปก่อนก็ได้ค่ะ คงพอจะเป็นแนวทางกว้างๆให้กับคุณได้บ้างค่ะ เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวธนูลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าธนู ดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัสยังคงสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหา ดังนั้นชีวิตเนี่ยก็มีปัญหานานาประการเข้ามาให้คุณจะต้องจัดการแก้ไข แต่เดือนนี้ในช่วงครึ่งเดือนแรกโดดเด่นตรงที่ว่ามีดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวประจำตัวของคุณมาสถิตทับลัคนา และดาวพระอาทิตย์ยังเป็นดาวที่มาจากภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ยังมีดาวการงานกุมลัคนาคุณด้วย ดาวอาทิตย์ และดาวการงานกุมกันเรียกว่าเป็นคู่นักเจรจา ดังนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยเจรจาต่อรองอะไรส่วนใหญ่ก็จะสำเร็จไปได้หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้คำพูดในการหาเงินเนี่ยจะโดดเด่นมากหาเงินได้เยอะแต่มันก็ไม่ได้ราบรื่นนะคะมันก็มีอุปสรรคปัญหามีอะไรติดติดขัดขัดมีปัญหาทุกจุดในการทำงานแต่จะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเนื้องานหรือเกี่ยวกับระบบไม่ได้เกี่ยวกับคนเท่าไหร่เพราะว่าเจ้านายดีเจ้านายเอื้อเอ็นดูคุณดีเมตตาสนับสนุนช่วยเหลือคุณดีเพื่อนร่วมงานก็ดีแต่ถ้าใครก็ตามที่มีลูกน้องอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าดาวลูกน้องอยู่ในภพเรือนมรณะบางทีลูกน้องจะนำพาความเสียหายมาให้มีเกณฑ์ว่าลูกน้องทำงานไว้ใจไม่ได้คืออาจจะมีเรื่องของการคดโกงหรือบางทีลูกน้องเนี่ยก็ซื่อสัตย์แหละไม่ได้โกงหรอกแต่ว่าเขาอาจจะเหม่อลอยเขาอาจจะเจ็บป่วยทำให้เขาทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วก่อเกิดความผิดพลาดหรือลูกน้องก็ทำงานปกติดีแต่มันมีอุบัติเหตุในที่ทำงานทำให้ลูกน้องเนี่ยอาจจะต้องไปเข้าโรงพยาบาลรับการรักษาคุณก็ต้องไปช่วยเยียวยาตรงนั้นแถมยังขาดลูกน้องขาดคนมาช่วยงานอีกบางทีจะมีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานคนเดียวไม่ได้มีลูกน้องอันนั้นก็ถือว่าหมดปัญหาไปปัญหาเรื่องคนไม่ได้ถือว่าจะมีอะไรหนักนะคะแต่ปัญหาเนื้องานค่อนข้างหนักมันมีปัญหาพุ่งเข้ามาแต่ว่ามันก็มีงานมีเงินอยู่ตลอดเวลาเต็มไม้เต็มมือเลยงานเต็มไม้เต็มมือเงินก็เต็มไม้เต็มมือด้วยนะแล้วก็ปัญหาก็เต็มไม้เต็มมือด้วยแต่ละวันเนี่ยก็เหมือนเข้าสู่สนามรบเหมือนกันนะคะในการที่จะต้องออกไปฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาแต่ว่าคุณมีดาวที่ดีสัมพันธ์ดีกับดวงชะตาสัมพันธ์ดีกับดาวการงานคือดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยประกบดาวการงานพอดาวการงานย้ายดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้คุณสามารถที่จะทำมันได้สำเร็จเพียงแต่ว่ามันเหนื่อยหน่อยไม่ว่าคุณจะจับงานอะไรอยู่เนี่ยกว่ามันจะสำเร็จมันยากแต่มันก็สำเร็จได้แถมเจรจาต่อรองในเรื่องของการเงินได้ด้วยเพราะดาวแห่งการต่อรองเจรจาดาวแห่งความน่าเชื่อถือเนี่ยก็เดินทยอยกันเข้าไปนะคะอยู่ในภพการเงินก็ค่อยไปนะแต่ว่าจะไปรวมกันเนี่ยในช่วงปลายปลายเดือน ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะคุยกับเจ้านายลูกค้าว่าเราทำงานเหนื่อยเราทำงานหนักมันมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้เราขออะไรเพิ่มเป็นพิเศษขอค่าว่าจ้างเพิ่มเป็นพิเศษได้นะคะหรือบางทีคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยอาจจะขอเงินเดือนขึ้นในตอนนี้ไม่ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีโบนัสมี incentive หรือมีข้อต่อรองหรืออย่างน้อยขอ gift voucher อะไรเป็นของขวัญของกำนัลกับการทำงานเหนื่อยยากของคุณตรงนี้คุณมีโอกาสที่จะไปพูดได้ขอได้นะคะมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะให้นะผู้ใหญ่ในที่นี้ก็คือผู้ที่มีอุปการะคุณในการทำงานของคุณนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกค้าหรือว่าผู้ว่าจ้าง ในเรื่องของการเงินดาวการเงินเนี่ยไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนที่ดีไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของรายรับนะคะใครก็ตามที่ทำงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารเจรจาก็ยิ่งโดดเด่นหาเงินได้เยอะทำงานที่จะต้องพบปะคนเยอะๆดีทำงานเกี่ยวกับการเดินทางดีหรือแม้แต่ทำงานไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เลยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่การเงินมันจะเข้ามา อย่างมั่นคง เพียงแต่ว่ารายจ่ายนี่สินะรายรับเนี่ยไม่มีปัญหาแต่รายจ่ายเนี่ยอาจจะมีเนื่องจากว่ามันมีดาวอริดาวแห่งอุปสรรคปัญหาหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการแตกหักแตกหักเนี่ยมากุมกันกับดาวการเงินแล้วก็ดาวดวงนี้เนี่ยยังเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวการเงินอีกเมื่อดาวการเงินเจอคู่ศัตรูก็แปลว่าการเก็บเงินของคุณอ่ะมันมีปัญหามันมีศัตรูมันมีคนมาคอยช่วยใช้เงินหรือมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้คุณจะต้องเสียเงินมันมีความเป็นไปได้มากว่าจะต้องเสียเงินไปกับการซ่อมแซมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือว่ารถราเนื่องจากว่าดาวที่อยู่อาศัยดาวรถราก็ไปอยู่ในภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหาดาวแห่งอุปสรรคปัญหาก็กุมดาวการเงินจึงมีเกณฑ์มากเลยว่าจะต้องเสียเงินซ่อมแซมสิ่งเหล่านี้ค่ะคุณต้องดูแลในเรื่องของรายรับรายจ่ายดีๆเลยรายรับไม่มีปัญหานะคะแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยต้องจดเอาไว้หน่อยว่าเราจ่ายอะไรออกไปเท่าไหร่แล้วนะคะมิฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราจะมีเกณฑ์ที่รายรับกับรายจ่ายอ่ะมันไม่ค่อยสมดุลกันเท่าไหร่แต่ว่าถามว่ามันไม่มีให้จ่ายไหมคงไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าคุณก็ยังมีดาวตัวช่วยอยู่เยอะนะคะมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะยังคงสถิตอยู่ในภพเรือนแห่งความสำเร็จแล้วก็ดาวการเงินถืออย่างไรก็ยังอยู่ในภพเรือนที่ดีแล้วอย่างที่บอกไปดาวพระอาทิตย์ส่งเสริมคุณดีมากในช่วงเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนเลยคุณหาทางเอาตัวรอดได้อยู่แล้วแต่บางทีเนี่ยรายจ่ายกับรายรับมันพอดีกันจนเกินไปมันจะทำให้คุณไม่มีเงินเก็บนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยบอกว่าอ่ะอันเนี้ยจำเป็นต้องซ่อมซ่อมก่อนเราซ่อมไปแล้วอันเนี้ยเรายังไม่ต้องซ่อมก็ได้เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยเงินมันเสียไปกับตรงนั้นตรงนี้เยอะแล้วคุณมีบัญชีคุณจะเห็นเอาไว้เตือนใจคุณว่าตอนนี้อะไรจำเป็นให้ทำก่อนอะไรยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซ่อมอะไรใช้ของเก่าไปก่อนได้ใช้ไปก่อนแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้คุณยังมีเงินโฟลในการที่จะกินในการที่จะใช้จับจ่ายใช้สอยได้อยู่ค่ะ ทางด้านโชคลาภเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่ามีโอกาสดีเพราะว่ามันมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสถิตอยู่ในภพเรือนโชคลาภจึงมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์หรือมีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบฟลุกๆนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนแล้วไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่นั่นก็ได้หรือบางทีสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะแต่ว่าต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่เสมอๆสักการะอยู่เสมอๆนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะตอนนี้ที่ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสถิตอยู่ในภพโชคลาภแล้วเราก็เลยเพิ่งจะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่งจะมามูในช่วงเวลานี้ไม่ได้นะคะการทำบุญการทำความดีต้องสะสมเพราะตอนนี้เนี่ยดาวดวงเดียวมันไม่ได้มีกำลังมากพอเพราะดาวประจำตัวคุณเสียอยู่ดาวการเงินของคุณก็มีดาวคู่ศัตรูมากุมอยู่ดังนั้นเนี่ยบุญเก่าเนี่ยสำคัญต้องทำบุญสะสมมาใครก็ตามที่เคยทำบุญสะสมมาเดือนนี้คุณก็จะรอดพ้นทุกปัญหาเพราะว่าบุญเก่าช่วยแถมยังมีโอกาสที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคได้อีกด้วยค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมาต่อกันที่ไพ่นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงาน ได้ไพ่ Chariot นี่คือไพ่ของอัศวินนักรบ แปลว่าการไปทำงานในแต่ละวันเนี่ยเหมือนเข้าสู่สนามรบ มีอุปสรรคปัญหาที่จะต้องแก้ไขจัดการเยอะก็ค่อนข้างเหนื่อยเลย แต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของผู้ชนะค่ะ ดังนั้นในแต่ละวันที่คุณไปเจออุปสรรคปัญหา คุณก็เอาชนะอุปสรรคปัญหาได้ทุกวันนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันเหนื่อยเพราะวันรุ่งขึ้นมันก็มีปัญหาอีก คุณก็ต้องแก้ไขอีก แล้วก็ได้รับชัยชนะอีก ในตำแหน่งของการเงินได้ไพ่ Tower เลยทั้งๆที่ดาวการเงินคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ แต่พอมาอ่านไพ่ผสมเนี่ยนั่นแปลว่า Tower คือแตกหักค่ะ มันมีเรื่องที่จะต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการแตกหัก ก็มีเกณฑ์สูงมากว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาบ้านรถที่อยู่อาศัย เนื่องจากว่าดาวมันอยู่ในภพเรือนเสียหายอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องที่จะต้องซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถนะ หรือว่าอุบัติเหตุต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับอุบัติเหตุด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามพอไปดูที่ไพ่จบไพ่สรุปยังเห็นไพ่เหรียญอยู่ก็ยังใจชื้น ถือว่าคุณยังพอที่จะมีเงินเก็บถึงแม้ว่าคุณจะมีรายจ่ายยุบยับยุบยับเลย แต่ก็ยังมีเงินเก็บอยู่ได้ค่ะ ในตำแหน่งของโชคลาภได้ไพ่ Judgment ไพ่ Judgment เนี่ยเป็นเรื่องของบุญกรรม เพราะฉะนั้นโชคลาภในช่วงเดือนนี้ขึ้นอยู่กับว่าบุญกรรมที่คุณทำมา ซึ่งไม่ใช่บุญกรรมจากอดีตชาติอย่างเดียวเป็นบุญกรรมจากชาตินี้ด้วยนะคะบุญกรรมจากอดีตชาติมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะส่งผลได้ไม่แรง ถ้าเกิดว่าบุญใหม่เนี่ยไม่ได้ทำเอาไว้เยอะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการประกาศกล้องนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าทำบุญเอาไว้เยอะในชาตินี้ผสมกับบุญเก่าด้วยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบอู้ฟู่เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยเป็นคนทำบุญเท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบทำบุญเท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบช่วยเหลือคนเท่าไหร่นะคะ บุญใหม่ก็น้อย บุญเก่าเนี่ยมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันมาส่งเสริมกันได้ไม่ได้เต็มที่ ก็อาจจะมีโชคลาภแค่ก้อนเล็กๆเท่านั้นค่ะ ไพ่จบไพ่สรุปเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าเป็นไพ่ประจำตัวคุณด้วยยังเป็นไพ่เหรียญอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญที่เล็กไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะถ้าในตำแหน่งของการเงินคุณได้ไพ่ Tower แต่คุณยังมีเงินเก็บก็แปลว่ายังไงซะรายรับคุณก็ต้องเยอะกว่ารายจ่าย เพียงแต่ว่าเงินเก็บเนี้ยมันอาจจะไม่ได้อู้ฟู่เท่าไหร่มีเงินเก็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าถ้าได้ไพ่ใบนี้สี่เหรียญเนี่ยก็แปลว่าถึงแม้ว่าจะมีเงินเก็บเล็กน้อยแต่การดำเนินชีวิตของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรยังมีเงินกินยังมีเงินใช้เป็นปกติดีอยู่ค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องเล่าสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่มุมบนของคลิปนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ นิยายของเกดมีขายอยู่ในเว็บ เมบ อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ